หนิงปณิตาเคลื่อนไหวหลังเห็นบทสัมภาษณ์จินจรินทร์ เรียกได้ว่าออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกในรายการของพี่ชายคนสนิทอย่างเป๊กสัณชัยเองตระกูลสำหรับจินจรินทร์ธรรมวัฒนะหลังลดสถานะหนิงปณิตาปมดราม่ามือที่3โดยเผยว่าตนรู้สึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไปพร้อมกับพูดเป็นนัยๆเหมือนตอนนี้กลับมาโสดไม่มีใครแล้วโดยช่วงหนึ่งในรายการถามว่าทำไมทำแบบนั้นจินจรินทร์ได้กล่าวว่าเขาเรียกไม่มีสติ 11 ปีที่แต่งงานเราเห็นแก่ตัวพอเราเลิกกับภรรยาเก่าเราไม่ควรมีคนอื่นจินรู้สึกผิดมากรู้สึกผิดกับหลายๆคนพอมันผ่านมาได้แป๊บหนึ่งก็คิดได้หมดเลยก็เลยหยุดทุกอย่างก็จบไปหมดแล้วจบหมดเลยวงเล็บธัญญาธัญเรศถามว่าตอนนี้โสดตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตดูแลลูกให้ดีจินเชื่อว่าทุกคนทุกข์ไม่ใช่แต่ฝั่งจินฝั่งนินก็เหมือนกันเขาทุกข์หนักกว่าเราเพราะเราเป็นคนทำผิดมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราอะไรก็ไม่รู้พอเรากลับมารู้สึกว่าโอเคจัดการชีวิตใหม่แต่สำคัญที่สุดคือต้องดูแลลูกและล่าสุดหนิงปณิตานั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์แล้วเป็นครั้งแรกหลังเพิ่งเห็นบทสัมภาษณ์ของจินจรินเป็นหนังคนละม้วนลั่นไม่เคยพูดว่าเลิกโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าขออนุญาตตอบตรงนี้เลยนะคะและกราบขอโทษพี่ๆสื่อที่ไม่ได้รับสายข่าวนี้จริงๆหนิงก็พยายามทำทุกอย่างให้สงบลงแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้ววงเล็บแบบที่กระทบคนในครอบครัวให้เบาที่สุดไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นอะไรขึ้นมาอีกจนคุณจินออกมาให้สัมภาษณ์เองการสัมภาษณ์ทุกครั้งไม่เคยมีคำไหนออกมาจากปากหนิงเลยนะคะว่าเลิกกันหนิงจะใช้คำว่าเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกเสมอและที่สำคัญใช้คำว่าเลิกแล้วไม่ควรมีคนอื่นวงเล็บใช่เหรอคะใช้คำผิดไหมทั้งนี้เหตุผลเป็นเรื่องทางจินเองนั้นก็ได้ขอหนิงเอาไว้ไม่ต้องการให้ทางคุณพ่อคุณแม่ของตนทราบเรื่องนี้เนื่องด้วยเหตุผลและสำคัญที่สุดรักษาหัวใจของลูกให้ดีที่สุดแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะที่ผ่านมาอึดอัดมาตลอดในการสัมภาษณ์สื่อที่หลังๆทุกการสัมภาษณ์ต้องเลี่ยงคำและระมัดระวังในการพูดเพื่อไม่ให้กระทบความรู้สึกของใครโดยเฉพาะคนในครอบครัววงเล็บตอบดีก็แค่เสมอตัวแต่ถ้าไม่ดีก็เป็นความผิดทั้งๆที่รู้ว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและเป็นความจริงที่ประกอบด้วยหลักฐานขอบคุณคุณจินนะคะที่ออกมาตอบข้อสงสัยของสังคมและใครอีกหลายๆคนแทนนะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกผิดตามที่ให้สัมภาษณ์ไว้จริงๆขอความกรุณาและความเมตตาทำทุกอย่างตามที่รับปากกันไว้ให้ได้จริงๆสักนิดหนึ่งค่ะเพราะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก